สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามากับผมเตอรี่รัตนันจันยาจิรวงศ์นะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับจนถึง 1 ทุ่มนำเสนอสาระสุขภาพดีให้กับคุณผู้ชมทาง RamaChannel นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์นายแพทย์ธเนศ แก่นสารครับจากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ นี่อาจารย์พูดถึงช่วงนี้ประเด็นเรื่องของความร้อน
สวัสดีครับ ครับ
ยังไม่มีทางตกไปง่ายๆ ถึงแม้ว่า
มันร้อนจริง
จะอยู่กึ่งกึ่งหน้าร้อนหน้าฝนแล้วเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับโหวันนี้นี่ยิ่งหนักเลยอาจารย์รู้สึกร้อนมาก
ๆครับ
ผมเนี่ยนะฮะอาจารย์ชอบปกตินี่ผมก็หยุดดื่มน้ำหวานมานานแล้วนะครับอาจารย์แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ไหวจริงๆวันนี้ทั้งชาเขียวที่มีน้ำตาล
ครับครับ
ทั้งน้ำอัดลมนะครับอาจารย์ครับผลแต่ผมดื่มเยอะนะฮะอาจารย์ผมก็รู้ว่าน้ำตาลอาจจะเยอะไปสักนิดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าทานผลไม้บ้างก็น่าจะดี
ครับ ครับ
ผมก็เลยจับทุเรียนไปครับอาจารย์สักประมาณวันนี้น่าจะประมาณ4ภู ตอนแรกนึกว่าภูเล็กๆงี้ครับมันภูใหญ่เหมือนกันนะอาจารย์
คุณเธอจัดหนักเลยนะครับ
ใช่
น้ำตาลที่ได้จาก
ผลไม้ดีนะฮะอาจารย์
ชาเขียวเครื่องดื่มชาเขียวนี่ก็เยอะนะครับ
ครับครับ
น้ำอัดลมก็เยอะแถมน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยทุเรียนก็น้ำตาลเยอะนะครับ
ครับ ครับ มันร้อนอาจารย์ดับร้อน
อุ้ยต้องกังวลไว้หน่อยนึงนะครับ
ครับ แล้วฮะ
พออายุมากขึ้นจะกลัวเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวานหรือโรคอ้วนนะครับ
อ๋อโอ้โหอาจารย์เบาหวานนี่ผมบอกเลยว่ายากครับผมเนี่ยยังอายุน้อยที่สำคัญอาจารย์ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังผอมอยู่ด้วย
ครับอายุน้อยเนี่ยก็เกิดเบาหวานขึ้นได้นะครับ
ครับ อ้าวเหรอครับ
ผอมๆอ้วนๆนี่ไม่เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะเบาหวานเนี่ยมีทั้งคนผอมก็เป็นได้คนอ้วนก็เป็นได้มีทั้งชนิดที่1กับชนิดที่2
อ๋อ อ้าว ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันในช่วง Rama Update นะครับ
โอ้โหอาจารย์นี่เป็นเรื่องที่เราอาจจะสับสนกันมานานนะฮะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ว่าคนผอมอาจจะไม่เป็นเบาหวานไม่ได้หรือว่าคนผอมเนี่ยนะฮะอาจจะไม่มีอาการอื่นๆโอ้โหเดี๋ยวต้องมาฟังกันนะฮะในช่วง Rama Update นะครับแต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งช่วงนะครับที่หลายๆท่านรอคอยกันก็คือช่วงรามาแคร์กับกิจกรรม
ครับ อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ ครับ
Happy Life ของเราในวันอังคารนั่นเองนะครับช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอเมนูสุขภาพที่ทำง่ายวงเล็บว่ามาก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 
ครับ
คือผมและอาจารย์ธเนศทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้
ถูกต้องครับ
ครับวันนี้เป็นเมนูอะไรครับอาจารย์
วันนี้เป็นเมนูคลายร้อนอีกหนึ่งเมนูครับ
โอ้โหไม่มีน้ำตาลแล้วนะอาจารย์
ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ
หนอมีนิดหน่อยครับ
วันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ขิง
ครับ
ฟังแล้วดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้นะ
สตรอเบอรี่เหรอฮะอาจารย์กับขิงเนี่ยนะอาจารย์
อา ครับ นั่นแหละครับ
โอ้
แต่จริงๆแล้วเอามาทำร่วมกันแล้วโอ้โฮรสชาติดีมากเลยนะครับแถมได้ประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องมารอดูกันคุณผู้ชมครับสตรอเบอรี่สมูทตี้กับขิงเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงท้ายของต้นชั่วโมงแรกครับเอาละฮะก่อนพาคุณผู้ชมไปพักกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับจากคณะแพทยศาสตร์
ครับ ครับ
โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับขอเชิญชมการถ่ายทอดสดรายการพิเศษการกุศล1น้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ 8 ครับเพื่อระดมทุนก่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลสถานบริการรักษาพยาบาลที่เป็นเลิศในภูมิภาคตะวันออกบนพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับ 3:45 จนถึง 5:45 ครับทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 Family หรือช่อง 13 ในระบบดิจิตอลช่อง 23 ในระบบดาวเทียมและเคเบิลครับ พบกับศิลปินดารามากมายครับมาร่วมเป็นจิตอาสาในรายการมาร่วมกันนะฮะเป็นผู้สร้างผู้ให้ไม่สิ้นสุดกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและมูลนิธิรามาธิบดีนะครับท่านสามารถแสดงความจำนงในการบริจาคนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่เราขึ้นเอาไว้ให้คุณผู้ชมณตอนนี้หรือว่าจดเบอร์โทรเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ 02-444-4646 นะครับแต่ว่าโทรศัพท์นี่โทรไปในช่วงเวลา 3:45 ถึง 5:45 ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันครับ